ใครยังตัดไฮไลท์ fivem ไม่เป็นนะครับ หรืออยากมีเอฟเฟกต์เทพๆนะครับ คลิปนี้มีสอนให้คุณหมดทุกอย่างเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
I'm holding on, I can't fall back. I'm just a call about your fade to black.
สวัสดีครับผม วันนี้จะมาสอนตัดคลิปนะครับผมเป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับผมสำหรับคลิปไฮไลท์ fivem นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีใส่เอฟเฟกต์แล้วก็บวก slow คลิปนะครับผมให้มัน smooth หรือว่าให้มัน smooth นั่นแหละง่ายๆนะครับ บางคนทำแล้ว lag นะครับแต่ผมจะมาสอนวิธีการทำนะครับแบบรวดเร็วเลยนะ ตั้งใจดูนะครับทุกคน ก็อันดับแรกนะครับให้เรากดไปที่ไฟล์ก่อนนะครับ แล้วก็ new นะครับ เลือกเป็น sequence นะครับ แล้วก็เลือกตามผมได้เลยเป็น 60 fps นะครับผม กดโอเคไป เราจะได้ทีมดำๆมาแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ อันดับที่2นะครับให้เราเลือกคลิปมานะครับ เราคลิปไปวางในช่องนี้เลย เดี๋ยวผมตัดไปตอนเลือก พอเราได้คลิปมาแล้วนะผมให้เรานำคลิปมาวางไว้ที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็เลือกช็อตที่เราคิว เลือกตัดช็อตที่เราต้องการเลย อ่ะผมเลือกเป็นช็อตนี้แล้วกัน เราก็เหลือช็อตอื่นไปนะครับ รอต่อช็อตอื่นนะครับผม อันดับแรกนะครับให้เราคลิกขวาไปที่วิดีโอนี้นะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ กด slow clip กด show clip นะ time นะครับ ผมจะทำอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป แล้วก็ไปที่ speed นะครับ ปรับเป็น optical flow นะครับผม กดคลิกตรงนี้ 2 ทีนะ ข้างๆลูกตานะครับ2ทีให้แถบมันใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อ่ะ แล้วจากนั้นนะครับ เราจะเห็นเส้นขาวๆตรงกลางนะ ให้เรานะครับ กดเลื่อนเส้นลงมานิดนึงนะครับ อ่ะเลือกช็อตที่คิวดีกว่าปุ๊บ อ่ะพอคิวปุ๊บ อ่ะช็อตนี้นะครับ เราคิวนะครับ ปุ๊บให้เราเลื่อนเส้นลงมา เยอะๆเลย ให้มันรู้ว่ารู้สึกว่า slow พอนะครับ ปุ๊บ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วจากนั้นนะครับ เป็นขั้นตอนใส่เอฟเฟกต์นะครับ ตอนนี้ slow เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นขั้นตอนใส่เอฟเฟกต์นะครับ เราก็จะมาใส่เอฟเฟกต์กันให้เราไปที่ Windows นะครับ แล้วก็ไปที่ อะไรสักอย่างเนี่ยตามผมเลย แล้วก็ Premium Composer ไปที่ Starter Pack ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะครับผม ใครอยากได้เอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับผมมีโหลดไว้ใน DC นะครับ สามารถเข้าไปโหลดกันได้เลยนะครับ อยู่ใน DC นะ DC อยู่หน้า bio เลยนะครับผม DC Y10 นะครับผม ถ้าไม่โหลดตัวนี้จะไม่มีอยู่ใน Premium นะครับ ก็นี่มีให้เลือกคุณหลายเอฟเฟกต์จัดเลยนะครับ อ่ะ ส่วนตัวผมนะครับจะใส่เป็นเอฟเฟกต์สั่นนะ เอฟเฟกต์สั่นก็เป็นตัว shake ตัวนี้นะครับ อ่ะ ใส่ไปเลย ปุ๊บ ตอนแรกเอฟเฟกต์มันจะมีเสียงนะ นี่มีเสียงอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่ะ ก็แค่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนตัดเสร็จกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ตอนนี้ผมทำหลายๆช็อตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ใครอยากได้ reshade สวยๆแบบในคลิปนะครับผม สามารถตามได้ที่ YX10 เลยนะครับผม ผมฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผม ฝากกดหัวใจกด repost ไว้ด้วยนะครับ ใครอยากได้เอฟเฟกต์สวยๆแบบนี้หรือว่าอะไรนี้มีให้ใน DC นะครับผม สามารถเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับ เราไปดูไฮไลท์กันเลย
คล้ายจันทราที่อับแสงล้านดวงดาวมืดมนคล้ายดังคนเริ่มหมดไฟ วันที่อาทิตย์ร้อนแรงลาจากฟ้าและไม่เคยหวนกลับ ใครคนนี้เหมือนไม่อยาก